นี่น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของอ่างเก็บน้ำหลังเขาหนึ่ง จังหวัดสระบุรีนะครับเพราะว่า location นี้คล้ายกันนะครับ หนังเรื่องนี้เขาไปถ่ายทำที่นี่ครับเห็นไหมครับจะลักษณะเหมือนอ่างเก็บน้ำ ตรงฉากที่ผมคิดว่า นี่เป็นอ่างเก็บน้ำเพราะว่าเขาจะถ่ายในช่วงที่ทางเลี้ยวเข้า อ่างเก็บน้ำด้วยนะครับแล้วจะมีป้ายบอกว่าเป็น ทางเข้าอ่างเก็บน้ำหลังเขาหนึ่ง จังหวัดสระบุรีนะครับเดี๋ยวคอยไปดูป้ายนะครับจะถ่ายอยู่ตรงนั้นค่อนข้างนานนะครับ นี่มาจากหนังเรื่องสาวแดดเดียวนี่แหละครับพอรถตรงนี้จอดนะครับ นี่ คุณอรสาลงจากรถจ่ายค่ารถแล้วก็วิ่งไปป้ายนี้แหละครับที่ น่าจะเป็นป้ายจริงๆนะครับไม่น่าจะเป็นป้ายที่ทำ ขึ้นมา เดี๋ยวเขายืนคุยกันสักพักก็จะ มาให้เห็นป้าย นี่โบกรถเห็นไหมครับ ทางเข้า จริงๆรถที่จะมารับนี่ <laughs> สวิสวัสดนะครับ นางเอกของเรื่องเป็นหม่อมหลวงสุริวัลสุริยงนะครับพระเอกยังเป็นสรพงษ์ชาตรี นี่คือ หนังเรื่อง สาวแดดเดียวเรื่องที่29ของคุณดอกดินนะครับและน่าจะเป็นเรื่องสุดท้าย เห็นไหมครับป้ายเขียนว่าโครงการ ทางเข้าอ่างเก็บน้ำหลังเขาหนึ่งนะครับ ตรงนี้ถ่ายนานเพราะว่าคุณดอกดินจะต้องเล่นมุกนะครับ <laughs> เล่นมุกเหมือนกับ ตาย แล้วก็ เห็นไหมครับ ดอกดินกับอรสานี่เจอกันไม่ได้นะก็ต้องมีอะไรแปลกๆแล้วทีนี้นั่นรถบัสสวยรถบขส.แล้วทีนี้คุณจะต้องมีมุกสวดมนต์ให้ด้วยนะครับ นี่ตำรวจมา จริงๆไดอะล็อกฉากนี้ค่อนข้างนานนะครับหนังคุณดอกดินนี่ เป็นหนังตลกคำพูดผสมกับการแสดงฉะนั้น จะต้องนานกว่าคนอื่นเวลาเราตัดให้ดู location นี่บางทีต้องรีบ ให้เห็นนิดหนึ่งแล้วรีบตัดออกไม่งั้นจะยาวจนเกินไปนี่ครับ นี่เห็นไหมครับ อำเภอมวกเหล็กนะครับ บอกว่าตายเดี๋ยวรถ เขามีแต่ปอเต็กตึงนี่ทำขึ้นมาใหม่นะครับต่อเต็กตึง <laughs> อันนี้ของปลอมนะครับทำขึ้นมาให้หนังโดยเฉพาะ แล้วก็เอาพวกตลกนะครับมาจับคุณดอกดินพอใส่ในรถก็เป็นตลกอีกทีหนึ่งแต่ว่าตอนขึ้นรถนั้นไม่ต้องดูนะครับไม่เป็น location หนังเป็นเรื่องธรรมดา วันนี้เราจะเน้นเป็นเรื่อง location หนังของคุณดอกดินนะครับ หนังเรื่องสาวแดดเดียวนะครับ นะครับเอาศพขึ้น เดี๋ยว เห็นไหมครับดาวตลกที่ร่วมแสดง สวดก่อนครับ แล้วก็หนังของคุณดอกดินแทบทุกเรื่องนะครับจะต้องมีอย่างน้อยนะครับต้องไปถ่ายที่ บ้านคุณดอกดินกัญญามานในซอยโชคชัยร่วมมิตรด้วยนะครับเพราะว่าที่นั่นสะดวกแล้วก็ มีโรงถ่าย แต่ว่าเวลาผมตัดนี่ผมจะตัดให้ดูเฉพาะที่เห็นเป็นด้านนอกนะครับ ฉากในบ้านนี่ บางทีบางส่วนนั้นเป็นโรงถ่ายแต่ว่าเป็นโรงถ่ายของคุณ ดอกดินเองนะครับฉากในโรงถ่ายนี่เป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่ถ้าเป็นบ้าน ซึ่งอยู่อาศัยนะครับ ก็จะ เอามาแนะนำบอกนะครับเพราะว่า ข้าวของต่างๆรถราต่างๆที่เกี่ยวข้องกับหนังนี่ ส่วนใหญ่จะเป็น ของคุณดอกดินผู้สร้างผู้กำกับทั้งหมดนะครับ บางคนบอกว่าหนังสมัยก่อนทำไมไปยืนคุยกันกลางแดด <laughs> นี่ยืนคุยกันกลางแดดขนาดนี้ก็จริงนะครับแต่ว่าต้องใช้ reflect นะครับ reflect ส่องให้แสงมันเสมอกัน ไม่งั้นถ่ายเดี๋ยวจะบอกแดดหมดเดี๋ยวจะหน้าดำ ก็ต้องดูแดดนะครับ ถ้าไม่อยากดูแดดต้องใช้ไฟแต่ใช้ไฟนี้จะเปลือง นะครับ เขาก็เลยถ่ายกันกลางแจ้ง ตลอดเวลา นะครับ แต่ว่าคนดูหนังในสมัยก่อนนี้ไม่ค่อยสังเกตนะครับดูหนังเห็นภาพชัดๆสวยๆ ก็ธรรมดาแต่ว่าถ้าสังเกตจริงๆจะรู้สึกว่าบางทีเขาซับเหงื่อไม่ทันเนี่ยเหงื่อจะมีอยู่ที่อะไรผมของดาราก็เลยทำให้รู้ว่าเอาร้อนเหมือนกันนี่เหงื่อตก แต่ว่านักแสดงนี่ต้องแสดงออกได้ทุกโอกาสนะครับ ไปบ่นไปอะไรไม่ได้นะครับ นี่ขนาดสมัยก่อนนี่ไม่ต้องอัดเสียงในขณะถ่ายทำแต่ว่าพูดตามบทที่ หนังเขาสร้างไว้นะครับจะมีคนบอกบท ให้พูดตามเพียงแต่ว่านักแสดงต้องรู้ว่า คิวนี้ นี่ คุณวรายุทธนะครับ เรื่องนี้นี่หนังฉีกแนวจริงๆนะครับคุณดอกดินในยุคหลังๆนี่ ทำหนังฉีกแนวไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ คุณดอกดินเคย ให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะเลิกสร้างหนัง บอกว่ามันหมดยุคของการทำหนัง ที่คุณดอกดินอยากจะทำแล้วนะครับเพราะว่า กลุ่มคนดูหนังในยุคของคุณดอกดินนั้นดูหนังมาตั้งแต่ยุคหนัง16 มม.นะครับ มาถึงยุคหนัง35 มม.นี่โรงหนังเปลี่ยนก็ไม่ได้เข้าไปดูในโรงหนัง โรงหนังในปี 2526-27 นี่ วัยรุ่นนักศึกษาดูแล้วก็เริ่มเปลี่ยน แนวการดูหนัง หนังแบบคุณดอกดิน ที่สร้างนี่สมัยก่อนเขาเรียกว่าหนังครบรส ดูได้ทุกเพศทุกวัยนะครับแต่ว่า พอถึงจุดหนึ่งกลายเป็นหนังที่คนดูน้อยลง คุณดอกดินก็เลยเลิกสร้างหนังเลิกกำกับหนังแล้วก็แต่ว่ายังเกี่ยวข้องกับวงการหนังวงการโทรทัศน์อยู่นะครับเพราะว่าให้ใช้สถานที่ ให้ใช้โรงถ่ายในการถ่ายทำละครทีวีด้วยนะครับ แล้วตอนหลังคุณดอกดินก็ได้เป็นศิลปินแห่งชาติก่อนที่จะเป็น ศิลปินของประชาชนที่คนนิยมมาอย่าง ช้านานนะครับ น่าเสียดายหนัง 16 มม.ในยุคของคุณดอกดินอีกหลายเรื่องนะครับที่พวกเราพยายามตามหาฟิล์มหนังแล้วไม่พบ เพราะว่าคุณดอกดินนั้น ยุคหลัง จากนกน้อยนะครับก็จัดจำหน่ายหนังเอง ฟิล์มที่คุณดอกดินไปดึงกลับมาจากสายหนังเวลาให้เช่าไปแล้วไปดึงกลับมาได้นี่เอามาเก็บไว้ที่บ้าน ถนนอะไร แถววัดแคนางเลิ้งเขาลืมชื่อถนนไปแล้ว นะครับ ปรากฏว่าเก็บไว้แล้วผนังตึกมันรั่วน้ำมันซึมนะครับฟิล์มบางส่วนเสียหาย อย่างเรื่องเชียงตุงนี่ ตอนที่คุณดอกดินนำฟิล์มไปให้ที่หอภาพยนตร์เนี่ยผมอยู่ด้วย เปิดออกมาโอ้โหอยากดูมากเชียงตุงแต่ฟิล์มมันโดนน้ำจนแข็งไปหมดเลย ก็เสียหาย เลยตามหาฟิล์มหนังยากครับหนังคุณดอกดิน ก็เหลืออยู่35นะครับบางเรื่องก็ไม่มีแผ่นออกมาเรื่องนี้มีแผ่น มี DVD ออกมา แต่16นี้ไม่มี แล้วยังเป็น16บางเรื่องที่คุณดอกดินนี่ตุ๊กตาทองของคุณดอกดินเลยนะครับ ถ่ายในบ้านของคุณดอกดินก็เลยเข้าไปในห้องทำงานของคุณดอกดิน ก็หยิบตุ๊กตาทองเอามาดู เรียกว่าเป็นการผสมผสานเรื่องจริงกับหนังนี่เข้าด้วยกัน แล้วก็เห็นไหมครับเดี๋ยวทำแซงกดปุ่มแล้วก็กลายเป็นห้องลับ หมดแค่นี้แหละครับสำหรับเรื่องสาวแดดเดียวโลเคชั่นบ้านคุณดอกดินกัญญามาศ